ครับผมสวัสดีครับผมเอ่อวันนี้พามาดูทุเรียน เอ่อระยองครับ มีมาประมาณห้าร้อยกิโลครับเดี๋ยวมาดูหนามระยองครับ หนามแก่ๆเลยครับ นะ ลองชิมเนื้อดิบแล้วครับหวานมัน รสชาติดีครับผม ระยอง ชุดนี้หน้าปีจะไม่ สวนนี้จะไม่ออกลูกครับผม มาออกที่หลังครับ ช่วงหน้าปีไม่ออกลูกครับมีมีแต่มีน้อยครับ ก็เลยมาออกช่วงนี้ครับผม ยังพอมีขายอยู่ครับ เนี่ย แก่ๆเลยครับ เนี่ย มีหนาม ใครอยากทานของระยองทักมาได้ครับผมจัดส่งให้ได้ ลูกสองลูกก็ส่งให้ได้ครับผม ชุดนี้เนื้อดีครับ เนี่ยเดี๋ยวเอามาส่งพี่เล็กหน่อย พี่เล็กขาย ร้านหน้าวัดป่ายุบครับ เส้นนี้จะเส้นสามสี่สี่ครับผมเส้นบ้านบึงแกงครับ ทางทางไป จันตาดครับ จะจะไปฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ขากลับชลบุรีครับ ชลบุรีเข้ากรุงเทพไปได้ครับ เส้นสามสี่สี่ครับผม ตรงนี้จะอยู่อำเภอวังจันทร์ครับผมตำบลป่ายุบใน จังหวัดระยองครับผม เนี่ยซุ้มประตูป่ายุบป่ายุบในครับผมปักหมุดมาได้เลยครับผมหรือว่าปักหมุดมาที่ร้านทุเรียนเจนกก็ได้ จะเปิดบริการลูกค้าทุกวันครับผมมีสุขบริการลูกค้าทุกวัน ร้านแรกจะอยู่ฝั่งนู้นครับผม ฝั่งนู้น ไปอีกประมาณสักห้าหกร้อยเมตรครับผม หรือไปที่ร้านแรกก็ได้ครับ ร้านแรกทุเรียนเยอะกว่า ร้านนี้ก็มีครับผม ก็มีทั้งสองร้านครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อทุเรียนระยองกันครับเจาะไปเมื่อกี้ เนี่ยผมชิมไปแล้ว รสชาติโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นเนื้อดิบนะครับผม เนื้อดิบเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ย ดูสีครับ ดิบครับผม หวานมัน มาเต็มเลย เนี่ยสวยๆขั้วยาวๆเลยครับ ครับผมใครสนใจของระยองก็ ทักมาได้ครับผมจะจัดส่งให้ ลูกสองลูกก็ส่งครับผม การันตีหวานมันแน่นอนครับชุดนี้ อร่อย โอเคครับผมฝากด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมโอเคครับขอบคุณครับ